สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะมาทานขนมจีนกับปูเป้นะจ๊ะน้ำยาปลานะคะ อันนี้น้ำยาปลาใส่กะทินิดเดียว ปลาออกปลาปลา แซ่บ แน่นอนแตงกวานิดหน่อยตะมุตะมีของฉันเองละจ้ะ เนี่ย มือล้างมาแล้วนะคะ มากินข้าวเอามากินข้าวอะไร ขนมจีนกับฉันเร็ว ความแซ่บ ชิมก่อนนะคะ นี่ผักกระถินฉันเองมา โอ้ย ม้วนตุยตุยเลยจ้ะที่รักขา มีแต่ผักฉันเองทั้งนั้นเลยนี่ผักกระถิน แซ่บแซ่บ น้ำยาปรุงให้ข้นๆเด้อ อะไรก็จะอร่อย แตงกวาปลูกเองเนาะ อร่อย ถั่วพู ถั่วพูลวก แซ่บหลาย ยอดผักงามงาม กระถินน้อย อันนี้กระถินน้อย ไม่ใช่กระถินใหญ่ ม้วนแล้วก็โซยเลยจ้ะเนาะ อยากกินน้ำซุปด้วยต้องใช้ช้อน